นะครับ เพิ่งมาพักอยู่บ้านเนาะครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วเนาะ <laughs> ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ได้นำข่าวอาจารย์ต้อยมาฝากท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าจังใด05 39เพิ่นฝันว่าจังใดเนาะค่ะเนาะฟังความฝันฟังความเว้าเพิ่นเต็มๆเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่เด้อค่ะ ผู้นำเสนอให้ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านได้รับชมรับฟังก็เป็นกำลังใจให้แน่ค่ะ เนาะอาจารย์ต้อยเพิ่นฝัน เนาะค่ะ ฟังคักๆว่าเพิ่นได้มาเป็นแนวใดเลขนะ เนาะ เป็นเลขความฝัน แล้วก็ ตรงกันกับเลขที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 เอ้า สิไปฟังนำกันตัวบัดนี้เนาะ อาจารย์ต้อยเพิ่นฝันว่าจังใดฟังเอาเด้อค่ะฟังชัดๆนี่ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยนะคะ กับความฝันของเพิ่นฟังไปนำกันค่ะ นะคะ
งวดที่แล้วก็ได้กันไปหลายได้9009นะ ผีมาบอกตัว บ้านนี้งวดนี้อีกเนาะงวด17วันที่17นี่ ก็มาบอกอีก มาบอกคักบอกแน่ บอกพี่บอกน้องเฮานะครับ ผีตัวเดิมพี่น้อง FC ผีตัวเดิมนะครับนอนอยู่โรงพยาบาลเนาะตอนนั้นเนาะนอนอยู่โรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้เมื่อบ้านแล้วเด้อ FC นอนอยู่โรงพยาบาล นะครับ ก็ฝันเห็น ฝันว่ามันนั่งโจโคอยู่เป็นผู้หญิงผีผู้หญิง มานั่งอยู่หัวท้ายเตียงนะครับ ในห้องพิเศษมันสิมีเก้าอี้มีโซฟาเนาะ มานั่งเฝ้าเฮาอยู่นั่นล่ะ จักสิเป็นนางฟ้าเทวดาจั่งใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าในความฝันว่าเป็นผีนะครับมาเฝ้านะครับบัดเฝ้าไปปุ๊บก็มาบอก50มื้อแรก50มื้อสอง39ออกไปกันใหญ่แล้วเว้ย มาบอกนะครับแล้วก็มาชี้ไปเลขของ501นะครับก็มาชี้50นะครับว่าผีโรงพยาบาลเด้อมาบอก ขังตัว โอ้ย เป็นตาย้านคักเด้อ สิบอกให้ ดีบ่มาแบบแหล่แบบเว้ย ดีว่าเพิ่นมาหน้าตาสดสวยนะครับ งามงามมาบอกนะครับ มาบอกอาจารย์ต้อย เออ มาจั่งซี้บ่เป็นหยังดอกเว้ย อย่ามาเป็นตาย้านหลาย ก็เลยว่า เพิ่นก็มาชี้บอกหน้าห้องประตู 50 แค่นั้นละ แม่นแล้วก็ 39 เนาะ ห้องเลขห้องอาจารย์ต้อยก็แนมเบิ่งแดงจึ่งขึ่งนี่มันสีแดงเนาะ งามงามเลย เลข 50 ตัวนี้อาจารย์ต้อยก็มักนะครับ บาดนี้ฝันหลายอย่างครับ หลายอย่าง ก็มาฝันเห็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์ต้อยเนาะ เพิ่นมาหา เพิ่นมาเว้ามาหยังผมฮู้เรื่องหมดเลย เพิ่นสื่อจิตผมมา มาเว้ามาจามาอันนั้นมานี่ คุยกับผมประมาณ 20 นาทีนะครับ ผมก็คุย เขาสิว่าบ้าบ่ก็บ่ฮู้กัน ผมก็คุย คุย คุย คุยนำเพิ่น ผมได้ยินในหู แต่ผู้อื่นน่ะบ่ได้ยินนะครับ ผมน่ะได้ยินเพิ่นเว้านะครับ ได้ยินเพิ่นเว้าหลายอย่างหลายความ เพิ่นบอกว่า อาจารย์ต้อยบ่ตายดอก เอาตะกรุดมาไว้ให้เด้อ กันผีกันสาง ใส่ไว้ในกระเป๋าทางขวานั่นล่ะสองอัน อาจารย์ต้อยว่าจั่งซี้ อาจารย์ต้อยก็เอามือล้วงลงไปเลย ไปเห็นตะกรุดสองอัน อาจารย์ต้อยน้ำตาไหลเลย เพิ่นมาทางจิตนะครับ มาทางจิต เพิ่นก็มานะครับ มา <coughs> เพิ่นว่าบ่เป็นหยังนะครับ นะครับ มีแต่คนบอกเลขบอกหวยบอกเบอร์ พระอาจารย์ให้อาจารย์ต้อย พยาบาลบอกว่าไม่มีพระมา ไม่มีคนมาเยี่ยมนะครับ บางเทื่อก็บ่มีเวลาที่คุยเนาะ เฮาก็ต้องการพักผ่อนบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็ธรรมดา ผู้ป่วยผู้เฒ่าก็ธรรมดาเนาะ เกิดแก่แล้วก็เจ็บนะครับ เจ็บแล้วก็อะไรต่อไปก็คือตาย เป็นสิ่งธรรมดานะครับ ผมไม่ยึดติดอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมรอดก็คือรอด ไม่รอดก็ไม่เป็นไร แต่บุญบารมีที่เฮาเคยสร้าง เฮาเคยมีนี่ มันยังมีอยู่นะครับ มานี่เว้าถึงพระอาจารย์เนาะ ที่เพิ่นมาหา เพิ่นบอกเพิ่นบ่ตายดอกอาจารย์ต้อย เอาตะกรุดนี่ล่ะ คือตะบองที่ขึ้นหน้าจอโชว์อยู่นี่ล่ะ เอามาให้อยู่ในกระเป๋าเสื้อเด้อ เพิ่นว่า อาจารย์ต้อยล้วงลงไปมีตะบองสองอันอีหลีแหม ลงไปมีตะบองสองอาจารย์ต้อยเอาติดโตตลอดถือว่าเพิ่นให้ ถือว่า พระอาจารย์ให้อาจารย์ต้อย พยาบาลบอกว่าไม่มีพระมาไม่มีคนมาเยี่ยมนะตอนนี้พระอาจารย์ต้อย ตอนนี้ยังไม่ให้ใครเข้ามาเยี่ยมนะครับ แต่ว่าอาจารย์ต้อยบอกไม่มาได้ยังไงก็มีพระ อาจารย์เนี่ยของอาจารย์ต้อยเนี่ยเข้ามาคุยกันจนจบสิ้น พิอะไรต่างๆอะไรต่างๆนี่คือคุยกันหมดแล้วครับนะครับ จนอาจารย์ต้อยได้ย้ายมาห้องพิเศษเนาะพอย้ายมาห้องพิเศษก็ มีผีมีสางมาเฝ้ามาเว้ามาคุย มาแบบทำนอง เขาดีทั้งหมดเลยมีแต่คนดีๆกับผมนะ ครับมีแต่คนบอกเลขบอกหวยบอกเบอร์พร้อมเนาะอาจารย์ต้อยก็ฟ้าวคาบข่าวมาบอก FC ได้เดี๋ยวนี้ เพิ่งแต่มาพักเนาะ นะครับเพิ่งมาพักอยู่บ้านเนาะครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วเนาะ <laughs> ครับผม ครับ
ค่ะท่านผู้ชมอาจารย์ต้อยก็ได้เว้าแล้วเนาะ50ได้มาแบบใด39ได้มาแบบใดฟังชัดๆกันไปแล้วค่ะไปฟังบ่ชัดกลับไปฟังใหม่อีกก็ได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามขอบคุณอาจารย์ต้อยค่ะ ที่ให้เสียง มาในการอัดคลิปทำคลิปให้เพิ่นพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นพักผ่อนหลายๆเดี๋ยวเลข4คู่มหัศจรรย์น่ะ จังมาฟังนำกันอีกที่หนึ่งว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิจับคู่ตัวใดสิมั่นใจตัวใดเอาความฝันเพิ่นไปเล่นก่อนค่ะเนาะไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เนาะค่ะ ขอให้มา50 39มาบนมาล่างให้เฮาได้เฮกันให้ได้มีเงินใช้คบกับจับกับอาจารย์ต้อยแล้วบ่มีจนเพิ่นว่าเอา ผิดงวดหนึ่งเข้างวดหนึ่งผิดงวดหนึ่งเข้างวดหนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ผิดหนึ่งงวดเข้าสองงวดผิดหนึ่งงวดเข้าสามงวด อาจารย์ต้อยให้ เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณ ให้อาจารย์ต้อยมีสุขภาพแข็งแรงไวๆเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่เขามาติดตาม มื้อนี้อากาศหนาวๆมาวัดค่ะวันพระค่ะท่านผู้ชมวันพระโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยกับเจ๊แดงด้วยโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ